สมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกช่องทรูประจำวันศุกร์ช่องทรู 24 นะครับประจำวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 จากเวทีมวยรังสิตซึ่งจะถ่ายทอดทางช่องทรูในเวลา 18 นาฬิกานะครับสำหรับการที่ผมทำคลิป ขึ้นทางช่อง YouTube ผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามวยผิดพลาดก็อย่าได้เสียกำลังใจเพราะว่าผมมาวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกขึ้นทาง YouTube ให้กับสมาชิกสัปดาห์ละ 4-5 คลิปเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยก 77 ผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้านะครับ PAKYOK77 ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงการันตีในเรื่องของความยุติธรรมใช้ราคาเดียวกันกับในเวทีการันตีในเรื่องของการดูแลสมาชิกก็จะดูแลสมาชิกอย่างดีที่สุดนะครับท่านใดที่เดินเข้าตู้และคิดว่ายังไม่มีตัวช่วย เดินเข้าไปแล้วดูว่า ยังสู้เขาไม่ค่อยได้ดูว่าตัวลุ้นตัวเชียร์นี่รู้ช้านะครับนะถ้าเกิดว่าชอบมวยหูที่ภาคมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ การพนงพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับในชี้ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคนนะครับวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกโดยละเอียดนะตามที่ลงทางช่อง YouTube นี้นะครับ ผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีมวยหูเจ้าไหนที่จะวิเคราะห์มวยละเอียดไปกว่าผมแล้วนะครับนะเพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะละเอียดมากเพราะเนื่องจากว่าผมเป็นมวยหูที่ บันทึก สถิติของนักมวยด้วยตัวเองนะครับนะไม่ว่าจะมวยจะชกกันที่ไหนแบบไหนอย่างไรผมก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องรอสถิติของใครทั้งสิ้นนะครับ <coughs> คือพูดง่ายๆเลยว่าผมเป็นมืออาชีพนะครับนะเป็นมืออาชีพในเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์มวยนั่นเองนะครับมวยหูผมพากย์เองทุกช่องนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็8ช่องต่อสัปดาห์เดือนละ 1,000 บาทมวยหูรายสัปดาห์ก็สัปดาห์ละ300 บาทรายวันก็วันละ200 บาทมวยหูฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวเดือนละ600 บาทนะครับนะแล้วก็ลายเสียง400 บาทลายเสียง VIP พกเครื่องเข้าเวทีความไวระดับ 5G เป็นรองมวยหูเพียงเล็กน้อยก็เดือนละ700 บาทนะครับ ชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถสมัครผ่าน ID Line Happy Ball 2016 ได้เลยก็การันตีว่าเมื่อเป็นสมาชิกผมแล้วก็จะรับการดูแลจากผมและก็ทีมงานอย่างดีที่สุดนะครับนะสำหรับท่านใดที่มีมวยหูฟังอยู่แล้วนะครับนะมวยหูก็ถือว่าเก่งทุกคนนะครับนะมวยหูถือว่าเก่งทุกคนฟังใครก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวลุ้นตัวเชียร์ก่อนมวยชกนะครับนะใบเขียวมวยเด็ดแฮปปี้มวยไทยเดือนละ300 บาท ก็คือจะรับข้อมูลพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมาสัปดาห์ละ8ช่องนะก็เดือนละ300 บาทนะครับนะก็ถือว่า ผลงานก็ถือว่าดีมาโดยตลอดนะครับนะเปิดขายมาแล้ว3สัปดาห์ก็ขายไปได้ขายใบเขียวไปแล้วได้30ท่านนะครับนะก็ถือขายได้ไป30ใบสัปดาห์เฉลี่ยก็สัปดาห์ละ10ใบนะครับนะก็ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าผมให้มวยไม่แม่นนะครับให้มวยไม่แม่นก็คงจะไม่มีใครมาซื้อใบเขียวเดือนละ300บาทนะครับนะเพราะฉะนั้นเอาความรู้เรื่องมวยนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับนะท่านที่คิดว่าอยากจะฝากความหวังไว้กับใครอยากจะ ฟังมวยหูใครก็อย่าลืมพิจารณาด้วยว่ามีความรู้เรื่องมวยเก่งแค่ไหนด้วยนะครับนะเพราะว่า คนที่รู้เรื่องมวยมากการพากย์มวยนั้นจะมีความรู้มากแล้วก็สมิจัดได้เปรียบมากนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าพากย์มวยโดยไม่รู้อะไรเลยพากย์ตามราคาเพียงอย่างเดียวผมเชื่อว่าน่าจะสู้สมาชิกผมลำบากเพราะว่าผมพากย์มวยนี่จะมีให้โดยละเอียดนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมหนึ่งครั้งสำหรับคนทำงานจริงจังแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลองให้นะครับการวิเคราะห์มวยของผมต้องบอกก่อนว่า หลังช่างนะครับนะหลังมวยช่างนี่อาจจะมีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทนนะครับนะอันนี้ก็คือข้อมูลที่อัปเดตที่สุดแล้วนะครับนะอย่าหาว่าผมมั่วนู่นนี่นั่นไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเองเป็นคนที่ตามมวยมากที่สุดนะครับนะใครออกรายการมวยมาแบบไหนยังไงผมจะเก็บไว้หมดเลยเพื่อที่จะบอกกับสมาชิกว่ามวยนักมวยคนไหนเปลี่ยนนักมวยคนไหนถอนใครมาแทนนะครับผมจะบอกให้โดยละเอียดนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ไม่ได้เก็บข้อมูลมวยเหมือนผม ไม่ได้ติดตามมวยเหมือนผมนี่เวลามวยเปลี่ยนแปลงนี่ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าท่านจะเก่งกว่าผมไม่ได้นะครับนะจะเก่งกว่าผมไม่ได้เพราะว่าผมเองไม่สามารถที่จะออก คู่มวยเองได้นะครับนะเพราะฉะนั้นมวยที่ผมนำมาวิเคราะห์นั้นก็เป็นการออกมาจากทีมงานของโปรโมเตอร์ทั้งสิ้นนะครับต้องเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับน่าจะมาว่าผมมั่วอย่างนู้นอย่างนี้นี่ผมบอกเลยว่าเป็นการเปิดเผยตัวตนว่าคุณเองเป็นคนโง่มากกว่านะครับนะเพราะว่าอย่าคิดว่าตัวเองโง่แล้วคนอื่นจะโง่เหมือนตัวเองนะครับ <coughs> ผมการันตีว่า ผมไม่ได้โง่เหมือนคุณแน่นอนนะใครที่ว่าผมมั่วอย่างนู้นอย่างนี้นะครับนะเพราะว่าข้อมูลมวยหรือว่าใบรายการนี่ผมก็ คือผมเนี่ยจะเอาใบรายการมาทำเป็นหน้าปกให้ตลอดเลยว่าผมไม่ได้มั่วนะครับน่าจะเป็นการวิเคราะห์มวยตามใบรายการนะครับ <coughs> ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนะศึกช่องทรู24ประจำวันศุกร์ที่3กุมภาพันธ์2566จากเวทีมวยรังสิตคู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขาวแดงปลายฟ้าส.แสงชัยพบกับทางด้านขาวฝ่ายน้ำเงินเพชรน้ำหนึ่งสสปกรณ์มวยคู่นี้ชกกันพิกัด105ปอนด์สำหรับทางด้านขาวแดงปลายฟ้านี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้กันได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับในยังไม่เก่งเลยนะการเก็บการอาวุธนะครับในชกมวยก็มีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็ดูว่าจะค่อนข้างที่จะแก้งก้างไปนิดนึงนะประเภททำเขาได้แล้วก็โดนไม่ค่อยได้นะครับนะโดนวุธหนักๆแรงๆนี่ก็มีอาการวูบวาบเรรวนชวนเสียวไส้ได้ตลอดเกม ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านปลายฟ้าสอแสงชัยปัจจุบันอายุ 17 ปีสูง 165 เซนจาก101เวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ประมาณสัก103 ปอนด์นัดนี้ชก105 ปอนด์ก็คือว่าเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีก2 ปอนด์ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว7 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก2 ครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง2 ครั้งเช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรน้ำหนึ่งสสปกรณ์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรูปกับได้เก็บกันวุฒิของชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับก็คงจะดวลเข่าในกันนะมวยคู่นี้นะครับนะสำหรับทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งนี่ก็ ข้อมูลทางด้านเทคนิคก็คือเป็นนักมวยจากจังหวัดสุรินทร์แต่ว่าชอบอยู่ที่จิตเมืองนนท์นะครับเวทน้ำหนักที่ชกประจำก็ประมาณสัก103 ปอนด์ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก5 ครั้งเคยแพ้น็อก2 ครั้งและก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยเชื่อว่าทางด้านของมวยคู่นี้น่าจะชกกันยัน5 ยกนะครับเพราะว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไม่เคยชนะน็อกใครนั่นเองนะครับ มวยคู่นี้ก็ต้องบอกว่า ทุลักทุเลนะต้องบอกว่าทุลักทุเลแล้วก็ค่อนข้างที่จะ คาดเดาการชกผลการชกก่อนมวยชกนี้ได้ยากเลยเพราะว่าถือว่า สภาพมวยนั้นแย่พอกันนะครับนะคู่ขี้สูสีพอกันก็คงจะพลิกไปพลิกมาแต่ผมยังดูว่าทางด้าน เพชรน้ำหนึ่งสสปกรณ์นะครับยกท้ายๆนะครับนายกท้ายๆ ซึ่งทรงมวยนี่จะนิ่งกว่านะครับนะทรงมวยจะนิ่งกว่าแล้วก็การเก็บการอาวุธได้ดีกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆให้สัดส่วนที่ด้านของเพชรน้ำหนึ่งจะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 55% เหตุที่ให้5เห็นว่าทั้งคู่นั้นหัวจิตหัวใจ 90% พอๆกันนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรธรรมราชศักดิ์ทวินพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำมันรุ่งเรืองเล็กปออัมพลนครอุบลมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก118 ปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวารูปร่างนี่จะสูงยาวทรงมวยประเภทเดินหน้าเตะขาเจาะยางขว้างกระจกสมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนเป็นมวยที่ขยันอาวุธตั้งแต่ต้นเกมเลยขึ้นไปก็เดินใส่ เดินสาวเดินใส่กันเลยทีเดียวนะครับนะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรธรรมราชศักดิ์ทวินปัจจุบันอายุ 21 ปีสูง 166 เซนติเมตรจากนครศรีธรรมราชนะครับเป็นน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็119 ปอนด์นัดนี้ก็ชก 118 ปอนด์ก็ถือว่าชกกลางคืนน่าจะสบายๆนะครับในชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 5 ครั้งเคยชนะนกคู่ชก 3 ครั้งเป็นการชนะภายใน 3 ยกทั้ง 3 ครั้งและก็เคยแพ้นอก 1 ครั้งในยกที่ 4 นะครับในการแพ้นอกนี่ก็เป็นการโดนศอกและก็การชนะนกคู่ชกนี่ก็จะชนะด้วยหมัดด้วยศอกแล้วก็เตะขานะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำมันรุ่งเรืองเล็กนะครับรุ่งเรืองเล็กนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวเท่ากันนะทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยนี่ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านรุ่งเรืองเล็กนี่อายุ 18 ปีสูง 165 เซนนะครับจากอุบลราชธานีเวทีพิกัดน้ำหนักที่ประจำก็118ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 5 ครั้งเคยชนะนกคู่ชก 1 ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้นอกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อน สำหรับมวยคู่นี้นี่ก็คงจะคู่ขี้สูสีนะกระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยอยู่ที่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับนะฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ดูว่าผ่านมวยน่าจะดี เล็กน้อยนะครับนะส่วนกระดูกมวยบนมวยนี่ทางด้านของฝ่ายธรรมราชก็อาจจะเป็นรองเล็กน้อยนะแต่ผมก็ยังเห็นว่าทางด้านของเพชรธรรมราชครับขึ้นไปนี่มีราคาเข้าให้ไวนะขึ้นไปนี่ใส่เลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะเพราะว่าเป็นมวยที่ขยันแต่ขาเจาะยางขว้างจกได้อากงอาการผมเชื่อว่าคงจะชนะนกทางด้านฝ่ายน้ำเงินยากเพราะน้ำเงินนี่ยังไม่เคยแพ้นกใครมาก่อนแต่ก็ไม่แน่ครับนะไม่แน่หมัดมวยอะไรก็เป็นไปได้แต่ว่าขึ้นไปมวยยังไหว้ครูอยู่เราก็ใส่ไปเลยครับนะเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิลนะ3ประกันให้3ยกเลยถ้า3ยกไม่หล่นไม่หลับก็มีเวลาแล้วก็มีราคาให้คอยขยับขยายซื้อขายออกตัวบังทุนนะครับชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิลให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 60% นะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเฉียบขาดปอพองสว่างพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเดชชัยยาเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยคู่นี้ชกกันพิกัด127ปอนด์ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเฉียบขาดปอพองสว่างก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยัน5ยกเตะขาเจาะยางขว้างกระจกตบหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับนะเป็นมวยต่อยหมัดดีนะต่อยหมัดแม่นแล้วก็ออกหมัดเป็นชุดๆด้วยนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเฉียบขาดปอพองสว่างปัจจุบันอายุ 26 ปีสูง 168 เซนติเมตรจากหนองบัวลำพูเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ 127 ถึง 128 ปอนด์ปี 65 นี่ชกไป 4 ครั้งนะชกไป 8 ครั้งเลยนะก็ชนะ 4 แล้วก็เสมอ 1 แพ้ 3 ครั้งนะครับนะชกไปที่เมืองกรุงมาแล้วนี่ก็ประมาณสัก 40 ครั้งเคยชนะน็อกก็ชก 3 ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง 5 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3 ยกที่ 4 ผลงานล่าสุดนี้ก็ชนะมา 2 ไฟต์แล้วก็เสมอ 1 ไฟต์นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเดชชัยยาเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับแล้วก็เป็นมวยขวารูปร่างนี่จะสูงยาวได้ลอยดูว่าจะสูงกว่าพอสมควรนะครับนักทรงมวยในประเภทเดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยัน5ยกนะครับเป็นมวยเข่านะ รับวุธของชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับแล้วก็ห่างหายจากเวทีเมืองกรุงไปนานนะครับนักแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ถือว่าออกได้ดีนะมาต่อยแม่นศอกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยดุดันขยันอาวุธแต่ว่าไม่มีอาวุธนำนะรับอาวุธของชกก่อนถึงต้นประกอบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือล็อกคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ก็ดูว่ายังไม่เท่าไหร่ลูกขวางหน้านะเป็นมวยรุ่นเก่านะครับเป็นมวยรุ่นเก่าๆที่ต้องคล้องคอตีนะต้องขึ้นคอถึงจะตีเข่าได้นะครับนะกดคอคุณชกเก่งเด้งเข่าในโต้ได้ตลอดเลยแล้วก็เรื่องหมัดเรื่องศอกนี่ดูว่าจะเป็นรองแต่ว่าสมองมวยดีครับหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเดชชัยยาเพชรยินดีอะคาเดมี่ชกเวทีเมืองกรุง 55 ครั้งชนะน็อกคู่ชก 6 ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกนี่ 7 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3 4 มากที่สุดการแพ้น็อกทั้ง 7 ครั้งของทางด้านเดชยานี่ส่วนมากก็จะเป็นการแพ้น็อกด้วยหมัดด้วยศอกนะครับ แล้วก็ชกครั้งล่าสุดก็ตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2564 นะครับก็ห่างหายจากเวทีเมืองกรุงไปนานก็ประมาณสัก 22 เดือนนะสำหรับทางด้านของเดชยาเพราะว่าก่อนหายไปนี่ก็แพ้ยับเลยแล้วก็ แพ้น็อกด้วยนะครับนะเพราะว่าโดนหมัดโดนศอกไม่ได้เลยโดนแล้วโดนเป็นหล่นโดนเป็นหล่นนะครับนะนัดล่าสุดนี่โดนศอกนิดเดียวเองครับโดนศอกนิดเดียวของ ดาบเรือนสารคาม <coughs> ทีเดียวเลย นะทีเดียวลงไปนับ8แล้วก็ไล่ไม่ทันนะครับนะของเพชรนิรันดร์นะเพชรนิรันดร์ดาบเรือนสารคามฟันศอกสั้นๆนะครับนะก็ทางด้านของ เดชยานี่หล่นเลยครับนะเพราะฉะนั้น คิดว่าผ่านไปเกือบ2 ปีไปพักร่างกายแล้วก็มาซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีนี่น่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นหรือว่าสภาพเป็นแบบนี้อย่างไรเราไม่รู้ได้นะครับนะเพราะว่านักมวยห่างหายไปเกือบ2 ปีนะครับ มวยคู่นี้ผมเองก็ยังพิจารณาว่าทางด้านของเฉียบขาดปอพงสว่างนะเหตุที่ผม นำสถิติว่าปี 65 นี่ทางด้านของเฉียบขาดนั้นชกไปถึง 8 ครั้งเพื่อที่จะเทียบเคียงให้ทุกท่านได้เห็นว่าทางด้านของเดชยานั้นปีที่แล้วไม่ได้ชกเลยนะครับนะ ปี 65 นั้นไม่ได้ชกเลยเพราะว่าทางด้านของเฉียบขาดปี 65 ชกไปถึง 8 ครั้งเลยเพราะฉะนั้นสภาพร่างกายเนี่ยผมดูว่าทางด้านของเฉียบขาดนั้นดีกว่าช่วงนี้จาตุกำลังมาแรงมวยในพลิกชนะมาโดยตลอดนะครับในค่ายนี่ได้อัดฉีดกันเป็นล้านๆแล้วนะครับนักมวยนี่ก็มีกำลังใจแล้วก็มุ่งมั่นขยันฝึกซ้อมเพื่อที่จะ มาเขาเรียกว่าถ้าชนะก็ได้โบนัสงามๆได้ อัดฉีด ระดับแสนขึ้นทั้งนั้นเลยครับสำหรับทางด้านของค่ายจาตุนะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของเฉียบขาดปอพงสว่างมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ 55% นะครับเหตุที่ให้5เห็นว่าทางด้านของเฉียบขาดไม่ชอบเข่าในนะครับนะปลายนี่ถ้าต้นต่อยไม่หล่นนี่ปลายนี่ก็พลิกแพ้ได้เช่นกันนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามครับผมก็ยังเห็นว่าทางด้านของเฉียบขาดน่าจะออกนำก่อนมีราคาให้ซื้อขายออกตัวได้ก่อนนะครับที่ตะชกประชาก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงสู้ศึก TC มวยไทยพบกับทางด้านของฝ่ายนวลเพชรสีทองสศักดิ์นรินทร์มวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด122 ปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงสู้ศึกก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาว เสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนนะ ทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้กับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยอาวุธมวยนี่ถือว่าหนักแรงกว่าทางด้านของคู่ชกพอสมควรนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคทางด้านสู้ศึกทีซีมวยไทยปัจจุบันอายุ21 ปีสูง168 เซนจากจังหวัดชัยภูมิเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ประมาณสัก122 ปอนด์ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว25 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก1ครั้งในยกที่3แล้วก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง4ครั้ง ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลเพชรสีทองสศักดิ์นรินทร์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบเห็นชัดเจนนะส่งมวยก็ฝีมือบูนเข่าในครับลูกครับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับนะเป็นประเภทมวยข้างเชือกนะถอยหลังตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรสีทองส.ศักดิ์นรินทร์ปัจจุบันอายุ21ปีสูง173เซนติเมตรก็คือสูงกว่าทางด้านของฝ่ายแดง5เซนติเมตร เป็นนักมวยจากชัยภูมิด้วยเช่นกันนะครับนะก็ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ของชัยภูมิเลยนะครับนะ อายุนี้เท่ากันด้วยนะครับก็คงจะเป็นนักมวยรุ่นเดียวกันนะครับชกเวทีเมืองกรุงมานี่ก็ประมาณสัก10ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง2ครั้ง แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง2ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับนะก็ผลงานกำลังดีครับนะชนะมา3ไฟต์ติดต่อกันแล้วนะครับ มวยคู่นี้ก็คงจะคู่คี่สูสีกันนะทางด้านฝ่ายแดงนี่จะได้ลูกหนักลูกแรงส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่จะได้ลูกฉาบฉวยลูกทรงมวยลูกเหลี่ยมเพราะว่าเป็นมวยถอยหลังอยู่ข้างเชือกนะครับด้านหลังนี่เชือกบาดตลอดเวลาครับสำหรับทางด้านของเพชรสีทอง มวยคู่นี้ก็ผมอ่านว่าราคาทางด้านของสู้ศึกก็คงจะออกนำก่อนนะครับนะออกนำก่อนเพราะฉะนั้นเข้าสู้ศึกซึ่งเป็นมวยเดินทำเตะขาเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกไปก่อนดูว่าน่าจะมีราคาออกนำก่อนเมื่อได้ราคาดีๆก็ออกตัวซื้อขายลงทุนกินสองข้างกันนะครับนำมวยคู่นี้นี่รูปร่างนี่จะแตกต่างกันพอสมควรนะในเรื่องของลูกหนักลูกแรงนี่ท่านนักข่าวฝ่ายแดงลูกสู้ลูกบูลูกดุดันนี่ฝ่ายแดงนั้นดูว่าดีกว่าทางมวยนี่จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาด้วยนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนั้นอาวุธมวยนั้นไม่หนักแรงกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยถ้าจะชนะได้ก็คงจะปลายๆนะครับนะให้สัดส่วนที่ทางด้านของสู้ศึกทีซีมวยไทยจะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ 55% เหตุที่ให้เห็นว่าทางด้านของสู้ศึกนั้นรูปร่างนั้นเป็นรองพอสมควรแล้วก็ฝีมือมวยวงนอกนั้นเป็นรองด้วยนะครับนะถ้าเกิดว่าเดินบี้คู่ชกไม่หมดนะครับนะเข่าในนี่คู่ชกไม่หมดนี่หรือว่าปลายๆก็พลิกแผนได้เช่นกันนะครับนะชี้ตัวชกไปช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของสู้ศึกทีซีมวยไทยนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับรายการช่องทรู24 วันศุกร์นะครับนะการวิเคราะห์มวยของผมขึ้นทาง YouTube ก็จะวิเคราะห์หมุนเวียนไปเรื่อยๆทุกศึกทุกสายทุกโปรโมเตอร์นะครับนะ ก็คือพูดง่ายๆเลยว่า ได้รับคำเหมือนกับว่าให้ผมวิจารณ์ทุกศึกเลยนะครับนะไม่เน้นอยู่ที่ศึกไหนศึกใดศึกหนึ่งนะครับนะผมเองเขาบอกว่าผมเองก็เหมือนกับว่าเป็นสื่อในสายในสื่อในสายมวยด้วยนะครับนะลักษณะคล้ายเป็นสื่อสายมวยเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ไปทุกศึกนะครับนะไปทุกศึกเลยซึ่งผมเองก็จะพยายามที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ไปทุกศึกเช่นกันนะครับนะสัปดาห์นี้ก็เริ่มจาก ช่องทรู24เป็นคลิปที่1นะครับนะผมก็จะลงให้ครบทั้ง4คลิปนะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ